ตอนนี้เนี่ยน้องชอนอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ HOLIDAY INN ครับ
อ๋อแล้วหนูมาทำอะไรครับวันนี้
จะมาได้ยินค่ะครับ
โอเคมาที่พักใช่ไหม
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวขึ้นห้องเสร็จแล้วเรารีวิวก่อนด้วยไหมครับ
ได้ครับ
ได้นะ นำไปเลยครับ เอาละครับวันนี้เรากำลังจะขึ้นไป reception นะครับน้องชอนมาแล้ว นะครับ แล้วเรานี่รอลิฟต์อยู่นะครับตอนนี้น้องชอนเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
เตรียมพร้อมรีวิวด้วยนะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปที่ล็อบบี้
ใช่
เพื่อเช็คอินก่อน ถูกไหม อยู่เลยดิ
เจ็บ
โอเค
ไป
ตอนนี้ทำอะไรอยู่เรากำลังทำอะไรอยู่
ไปด้วยนะ บอกมีน่ารักบอสบอส กัน ก่อนนะคะเพื่อนเพื่อน
โอเคครับเดี๋ยวเราป๊าเช็คอินก่อน น้องชอนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ HOLIDAY INN ครับ
อยู่ที่หน้าห้องพักแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาเดินเข้าไปเลยครับ เดินเข้าไปครับพาไปสำรวจห้องหน่อย สำรวจห้องเราหน่อยครับสำรวจห้องหน่อยครับว่ามีอะไรบ้างตรงไหนบ้าง
มีบาร์บีวัวด้วย
ว้าวนี่มีปลานีโม่ด้วยเหรอเนี่ยห้องของเราอะ แล้วก็ตรงไหนอีกมีอะไรอีกครับพาไปดูหน่อย ไปครับแนะนำต่อเลยฮะมีตรงไหนอีก
มีตัวนี้ด้วย
มีอะไรครับมีอะไรครับมีอะไร นี่คืออะไรครับเนี่ย
ผู้เด่นครับ
อ๋อตู้เย็นเนาะก็คือเราสามารถใส่น้ำกินเองได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
เขามีน้ำให้เรากี่ขวดอ๋อนี่ไงมีน้ำให้เรา2ขวดนะครับแล้วก็จะมีนาฬิกานะครับสำหรับขึ้นลิฟต์นะครับแล้วก็สำหรับเข้าออกนะฮะอ่านเช้าเราก็เลือกเป็น9โมงถึง10โมงนะครับไปครับมีอะไรอีกมั่ง
นี่ไง
โอ้พื้นนะฮะที่พรมเป็นพื้นอันใหญ่นะครับเป็นลายเหมือนปะการังเลยใช่ไหม
ตอนเช้า
ใช่ไหม เหมือนพวกสาหร่ายทะเลเนาะตรงนี้ก็มีโซฟาใช่ไหมครับด้านนอกนั้นเป็นอะไรครับ พาไปดูหน่อย
เป็นวิวครับ
เป็นวิวใช่ไหมครับเดี๋ยวกำลังจะเปิดก่อนนะฮะ เปิดยังไงครับเนี่ยงงไปหมดแล้ว ด้านนอกมีอะไรบ้างครับเนี่ย
มี บินเรือครับ
มีเรือเหรอครับ
ใช่ครับมีเรือด้วยครับ
มี train track ด้วยนะครับ train track ก็คือนี่ตรงห้องเราอะมองลงไปด้านล่างนะครับจะเห็นเป็นทางรถไฟเนาะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยถ้ามีรถไฟวิ่งมาวิวจะสวยมากเลยนะครับ มองไปไกลๆนะครับอุ้ยตรงนั้นเห็นเครื่องร่อนด้วย เห็นไหมเห็นเครื่องร่อนไหมครับนั่นน่ะ เครื่องร่อนตรงนั้นน่ะ มีคนเล่นอยู่ด้วยอ่ะ โอ้โหตรงด้านล่างครับก็มีถนนด้วยเนาะ วิวสวยมากเลยอ่ะวิวทะเลอ่ะ
ข้างล่างอีกแล้ว
อะไรนะ
ข้างล่างอีกแล้ว
ใช่ตรงนู้นก็มีเครื่องร่อนอีกด้วย ด้านในมียังไงบ้างครับขอพาไปดูห้องน้ำหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไปครับ
นี่ คะมีอะไรคะก่อนเลยครับ
ห้องน้ำสวยไหมล่ะมีอะไรบ้างไหนขอ present ให้หน่อยต้องทำ present ให้หน่อย
มีที่ล้างมือด้วยครับ
แล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็มีนี้ด้วยครับ
อันนี้อะไร
เราก็มีนี้ด้วยครับแล้วก็มีโซนอาบน้ำด้วยครับ
โซนอาบน้ำเป็นแบบไหนเป็นแบบประตูเขาเรียกว่าโซนแห้งโซนเปียกแยกกันถูกไหมครับ แล้วก็มีน้ำอุ่นด้วยนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็มีโอ้สบู่อะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากเลย ว้าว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  ห้องน้ำนี่ก็จะมีโทรศัพท์เอาไว้ด้วยนะเผื่อใครเป็นอะไรเนาะฉุกเฉินนะครับโอ้ตรงนี้นี่สวยมากๆเลย เห็นไหม สวยงามมากเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมองออกไปนะฮะก็จะเป็นประตูนะฮะในห้องน้ำเลยนะครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ ปิดแล้วก็เปิดได้นะครับ แล้วเอ๋มาแล้วแล้วก็ด้านล่างมองออกไปปุ๊บเอ้ย เฮ้ย เอาละสำหรับห้องพักก็รีวิวประมาณนี้ก่อนเนาะ เฮ้ยมอมชอนอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
เฮ้ยอยู่นี่แอบนี่เอง5 4 3 2 1เอาแล้วนะ เราหาน้องชอนกันอยู่นะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็แม่ไม้ก็แอบด้วยนะครับตอนนี้เดี๋ยวป้าจะหาก่อนนะครับไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนกันนะครับ อยู่ตรงระเบียงหรือเปล่านะฝั่งนี้มีเปล่า ไม่มีไม่มีแน่ ขอเดี๋ยวดูก่อนนะ ขอดูข้างนอกก่อนว่ามีหรือเปล่า ฝั่งนี้ล่ะไม่มีนะครับ เอ๊แต่วิวตรงนี้สวยจังเลย ไม่มีเหมือนกันน้องชอนอยู่ไหนวะ เดี๋ยวข้างในก่อน เฮ้ตรงนี้มีหรือเปล่าวะ ไม่มีเหมือนกันอ่ะใต้เตียงล่ะ ไม่มีด้วย เฮ้ยอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวเอาไปดูข้างนอกใหม่ดิ ดูวิวแล้วก็ไม่มี แต่ได้ยินเสียงอยู่นะอยู่ตรงไหนวะ นี่เปล่าวะเนี่ย นี่ใครวะ เฮ้ยอยู่ตรงนี้ด้วยวะเจอแล้วเฮ้ยโป้งโป้งชอน
มันอยู่ไหน
นี่นะครับน้องชอนก็มาเล่นที่คิดคลับแล้วนะครับที่ Holiday Inn นะฮะ เฮ้ยมันมีเสียงด้วยเหรอลูก เหรอ มีเสียงได้ไงฮะ ลองเล่นนี้ลองเล่นนี้ ว้าว Number
สวัสดีค่ะหนูก็อยากไปกินข้าวแล้วนะคะ
เล่นยังไงเล่นดูหน่อยครับ
ได้ทางนี้ค่ะ นี้อย่างนี้
มาแล้วนะครับของตัวนี้แล้วนะน้องชอนออกมาตรงนี้แล้วนะฮะกำลังสไลเดอร์ท่อวงกลมนะครับ ทำมือยังไง จะเล่นอะไรต่อครับเล่นอะไรโชว์ต่อครับ เอาละโอ้นี่ cooking นี่เป็นเชฟใช่ไหมเนี่ย โอ้นี่คืออะไร boiled egg เอาละ cooking เอาซูชิมีไหมครับเชฟซูชิ
ไม่มี
ทำให้หน่อยครับอยากกินซูชิครับเชฟ
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีซูชิใช่ไหม เอาชาบูได้ไหมครับเชฟ
นะครับนะคะ
อ๋อนี่คือเมนูเหรอเนี่ย นี่คือเมนูนี่มีพิซซ่าด้วยแซนด์วิช โอ้มี bread มีโหมีเยอะเลยไอศครีมก็มีงั้นเอาไอศครีมช็อกโกแลตหนึ่งอันครับเชฟมีไหม
ทำไหม
มีไหมไอศครีมนะ นี่ไงไอศครีม เท่าไหร่ครับเชฟ
10 บาทครับ
10 บาทเหรอเขาขายถูกนี่มาเจ้านี้ขายถูก
หนูบ้านด้วย
อ๋อนี่คือลูกคิดนะครับ
หนูเอามานอนด้วย
เอามันนอนได้เนาะ เอาอย่างนี้ปลาเล่นไม่ได้นี่เพราะมันเป็นลูกคิดอ่ะ
ใช่
เล่นได้แต่เด็ก
ใช่
คนที่เป็นลูกอย่างเดียว
คิดเท่านั้น
มีหลายอย่างเลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นที่ต่อนะ ต่อคำนะครับโอ้อันนี้ก็จะเป็นที่ตกปลา
เย้
ตกได้ยังอ่ะ
ตกแล้วเอาใส่ไหนคะ เอาใส่นี่ลูกเอาใส่เขาไว้เออเสียบรูไว้นะให้มันเข้ารูได้นะ
เสียบรูเปล่าเสียบเข้ารู
ทำได้หรือไม่เขาจะทำได้หรือไม่
ใช้สองมือไหม
น้องชอนจะทำได้ไหม
สองมือไหม อันใกล้ๆก็มีไม่ใช้
เอาใส่รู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  เก่งมากเอาแม่เหล็กออกค่ะ โอ้แล้วก็ไปเอาอันใหม่ไปจับตัวอื่นมั่งจับตัวอื่นมั่ง
อ้าวจะจับอันนี้ไปได้อันนู้นวะ โอเคโอเค
โอเค
ถือว่ายังได้
เก่งมาก
เอาว
ต่อไปอันไหนิจับตัวอะไรดีนะ อู้
ว้าวได้ทุกอันแน่ๆเลยอะ เหลืออะไรเนี่ยเหลือ octopus เนาะกับอะไร starfish
อืม
อ้าวใช้มือเลย
อ่ะ เอามือจับเลยใช่ไหม
ใช้มือดีกว่าตกหน่อยตกหน่อย fishing หน่อย เออ ได้แล้ว
ดูมือเขาสิอ้วน นี่
เอ้ยดึงเรียบร้อยถือว่าฝีมือมาก
เสร็จ
นี่ถ้าไม่เก่งจริงอะทำไม่ได้นะเนี่ย
เก่ง
เย้
ไหนหยิบตัว M ให้แม่หน่อยได้ไหมคะชอนหยิบ M ให้หน่อย M อยู่ไหน No
M อยู่ไหน M M M
M หา M ให้เจอไหน M
M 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 นั่นมัน W M
No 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 ฮู
วู
ยไม่ได้
ไม่ได้เลย นี่ก็เป็นผลงานการต่อของน้องชอนนะครับ ฝีมือมากเลยต่อเป็นวงกลมได้อะ โอ้โหน้องชอนต่อเองอะแล้วนี่เล่นยังไงเนี่ย เป็นที่จอดรถไม่ใช่เหรอครับ
ได้ลองดีครับ
อ๋อโอ้ ลงลิฟต์เหรอ ไม่ใช่เนาะ ลองทำให้ดูหน่อยครับน้องชอนครับ
ที่มันลงได้มันกินหมูข้างๆชอบเอารถใส่เข้าไปสิลูก
นี่เนาะตรงนี้มันจะหมุนเป็นลิฟต์นะครับตรงนี้
ใช่ ใส่ไปก่อน เร็วอ่ะโอเค
ระวังนิ้วเอานิ้วออก ติดนะครับติดนะครับ
เหมือนไม่ใช่เราของ
อ๋อนี่คือลิฟต์ ต่อไปเป็นตัวต่อเลโก้นะครับเลโก้ยักษ์นะฮะ นี่น้องชอนมาดูกันดีกว่าว่าน้องชอนจะต่อเป็นรูปทรงอะไร ขอเป็นรูปทรงกันได้ไหมกันอ่ะ เอาละครับเขากำลังจะสร้างกันขึ้นมานะครับ
นี่อะไรกัน
กันยังไง อ๋อมันเป็นปืนสั้นนี่เขาเรียกว่าลูกซองสั้นลูกโอ้สั้นมากเลยอ่ะคือเอาง่ายเลยใช่ไหม อันนี้ก็คือปืนเอาใช่นะเนี่ยดูดีเป็นลูกปืนนะตามจับตรงนี้นะครับตรงนี้คือด้ามยิง โอ้เขาท่าเก่งมากเลยอ่ะเอาสไตล์ชัดๆเลยอ่ะสไตล์2อ๋ออันนี้เป็นบล็อกนะฮะแล้วก็ต้องใส่ให้มันตรงนะครับ นี่คืออะไรเนี่ยใช่หรือเปล่า หมุนดิหนูก็หมุนมันด้วยดิ หมุนหมุนหมุนให้มันเข้าได้ ค่อยๆหมุนให้มันตรงกัน
นี่กำลังจะไม่ใช่
ใช้ได้ใช้ได้หนูจับตั้งแบบนี้หมุนหมุนเอาใหม่ หมุนให้มันตรงกันสิลูก
มันไม่ใช่
อันนี้นี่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 
ไม่ใช่
เฮกซากอนไม่ใช่เหรอ
เหรอลูกอีเพกสกอนมาเหรอเอาให้มันเข้าเหลี่ยมมันลูก
ใช่
เอาให้มันพอดี
หมุนช้าๆนี่นี่ป้าทำให้ มา
นี่ชอนใจเย็นๆดิ
ดูนี่
เนี่ยเฮกซากอน
อ้าวมันไม่ใช่นี่หว่าลูกหยิบเพนตากอนมาแต่จะมาใส่เฮกซากอนไม่ได้อยู่แล้ว
บอกแล้วเพนตากอน
น้องชอนครับวันนี้น้องชอนได้เค้กมาจากที่ไหนครับ
จะที่โรงแรมครับ
โรงแรมอะไรครับ
โรงแรม HOLIDAY INN ครับ
เขาจัดให้น้องชอนใช่ไหมเขามาให้ที่ห้องเลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่นะครับเป็นเค้กนะครับแล้วก็มีคำว่า Happy Honeymoon นะครับก็นี่นะฮะ
มี
มาพร้อมกันกับ Thank you for not smoking อ๋อนี่ห้ามสูบบุหรี่ไม่เกี่ยวละ
หัวใจ ด้วย มีหัวใจด้วย
นะครับ ตรงนี้หัวใจด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันก่อนวันวาเลนไทน์นะครับพรุ่งนี้จะเป็นวันวาเลนไทน์นะฮะก็เลยวันนี้มาพาแม่มาฮันนีมูนเอา เขาได้แกะออกมาแล้วครับเขาอยากจะลองชิมเลยใช่ไหม
ลองชิมหัวใจสิ
test หัวใจสิ รสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อย
มันหวานหวานหรือว่าเค็มๆครับ บอกท่านผู้ชมด้วยรสชาติเป็นยังไง
มันเป็นยังไงลูกรสชาติออกไง
รสชาติเป็นยังไงครับ
มันอร่อยมาก
อร่อยมากเหรอ
มันสวีทไหม หวานไหม หวานหรือเปรี้ยว
อร่อย
คือยังไงอร่อยเฉยๆอะมันมีรสชาติไหมหนูต้องรีวิวให้เป็นรสชาติด้วยสิลูก รสชาติเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงครับ
มีมากเลยครับ
เดี๋ยวมีอร่อยมากเลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวบอกลาท่านผู้ชมก่อนขอตัวกินเค้กก่อนนะครับบอกก่อนเร็วบอกท่านผู้ชมก่อนเร็ว บอกว่าอะไร
แล้วกดไลค์ส่งจะลบบ้านด้วยนะคะบ๊ายบาย สวัสดีครับ
เย้อย่าลืมมาเที่ยวที่ Holiday Inn กันนะครับ นี่น้องชอนอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ HOLIDAY INN
วานานาวาสกายหรือเปล่าสกายเนาะชั้นบนสุดเลยใช่ไหม วิวสวยมากเลยใช่ไหมครับ นี่มีไก่เติมด้วยนะครับตอนนี้ เราได้กินไก่ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็มี แล้วก็ตอนนี้ก็มีดีเจ mix เพลงอยู่นะครับรอบๆนี้เลยนะครับ หันกลับมาน้องชอนก็ไม่สนใจเลยครับเขาดูการ์ตูนของเขาอยู่ แล้วรสชาติไก่อร่อยไหมครับ
อร่อย
เป็นไก่อะไรครับ
มันเป็นไก่เนื้อ
ไก่เนื้อ โอเคครับ นี่ดูอะไรเนี่ย
มันมีลูกโป่ง
ลูกโป่งเหรอครับ
ใช่ลูกโป่ง
โอเคงั้นบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบายเพื่อนๆครับ
เอาละครับตอนนี้ก็น้องชอนกำลังจะเข้าสวนน้ำวานานาวานะครับน้องชอนตอนนี้เรากำลังจะเข้าอะไรครับ
เราจะสวนน้ำครับ
โอเค เอาละครับตอนนี้ก็พวกเราก็เติมโปรนะครับใช้เป็น จ่าย300นะครับแล้วก็ที่สวนน้ำเนี่ยอัพให้อีกเป็น500นะครับเพิ่มอีก200นะครับ ก็นายชอนก็เตรียมตัวแล้วนะครับตอนนี้เรา check out ออกมาแล้วเนาะ แล้วก็ได้คูปองเล่นน้ำฟรีตอบเพิ่มเติมนะครับโอเคเดี๋ยวเราลุยกันเลย นะครับหลังจากเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็ได้สายที่มีเงินอยู่ในนี้500 บาทนะครับตรงนี้เราเอาไปซื้อของด้านในได้เลยนะครับมีพวกพิซซ่ามีไก่ทอดอะไรเยอะเลยนะครับโอเคไปกันครับทอดนำไปแล้วทอดนำไปแล้ว go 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 go.
เดี๋ยวน้องชรจะแสดงโชว์อะไรครับมานี่ก่อนบอกผู้ชมก่อน แสดงโชว์อะไรนะครับ
สไลด์ได้กบครับ
สไลเดอร์กบนะครับเอาไปครับเดี๋ยวจะสไลเดอร์ลงมาแล้ว วิ่งไปวิ่งไปเรื่อยมาถ่ายรูปตามแล้ววิ่ง วิ่งเร็วเลยวิ่งเร็วเลย run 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 ไปอ่ะ
เอาแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับดูก็อยู่ที่ HOLIDAY INN ครับ
ที่สวนน้ำอะไรครับ
ที่เชียงน้ำมาครับ
สนุกไหม
สนุกครับ
หนูเล่นอะไรครับเมื่อกี้
ได้เลยครับ
ไหนไปเล่นให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ไปเลย
โหแล้วบรรยากาศดีมากเลยวันนี้ฝนตกอ่ะ
สวัสดีครับ ก็ แล้วจะชนะเรา นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลยนะครับ
โอเค รู้สึกยังไงบ้างครับ
สนุกครับ
สนุกไหม บอกท่านผู้ชมด้วย โอเคครับวิ่งไปเลยวิ่งวิ่งวิ่ง สนุกไหมครับลงมาแล้วลงมาแล้วพี่เข้ามาแล้ว ตอนนี้น้องชอนกินอะไรอยู่ครับ เฟรนช์ฟรายนะครับอร่อยไหมครับที่เนี่ย ยังมีไก่ทอดด้วยใช่ไหม นี่หน้าตาของไก่ทอดแล้วก็เฟรนช์ฟรายที่นี่นะครับ อร่อยมากเลยน้องชอนชอบที่สุดเลย นี่เอา ใหญ่ใหญ่ใหญ่ออกไหม กัด อ้าว นี่บอกเพื่อนๆหน่อยว่ารสชาติเป็นไงบ้าง ดัง
อร่อยครับ
ๆมันเค็มๆหวานๆเนาะ มีซอสด้วยไหม เอาละครับเดี๋ยวน้องชอนขอตัวกินก่อนนะครับ
ไปชั่วลูกชั่วหลาน วันที่อนาคต ได้นำพาทุกคนเดินทางไปสู่ดินแดนแห่งใหม่ เร้าใจไปในจินตนาการสุดล้ำกับมีอาสไลด์ครั้งแรกของเอเชีย มีการสไลด์ที่สวนน้ำวานานาวาหัวหิน
หนาวเหรอ โอเคครับตอนนี้น้องชอนก็มาพักนะครับแล้วก็มารีวิวที่พักให้ดูนะครับแล้วก็ มารีวิวอาหารเช้านะครับเล็กๆน้อยๆแล้วก็รีวิวการเข้าไปเล่นในสวนน้ำเนาะน้องชอนบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็ว เร็วๆบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บาย
บอกเพื่อนๆก่อนว่าไงอย่าเลย
จะได้เราไปสอนเดือดร้อนนะคะ
อะไรอีก
ติดตามช่องอีฟังซอนเดอรี่ด้วยนะคะ
โอเคครับน้องชอนต้องไปก่อนนะครับนี่ครับลาไปกับภาพปลาวาฬตัวใหญ่นะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอ
ชาเลอะเลอะลูกมาเดินทางนี้ค่ะมาเดินบนนี้
้